ครูออดขวามือเพชรน้ำหนึ่งป.ฉัตรชัยศึกจตุโชควันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2538 พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่เป็นคู่มวยล้างตานะครับหลังจากที่ชกกันมาแล้ว 3 ครั้งโดยที่ เพชรน้ำหนึ่งคนนี้ครับ ชนะ 2 เสมอ 1 โดยที่แสนไกลนั้นยังไม่เคยชนะเลยไฟนี้เป็นไฟที่ 4 เพชรน้ำหนึ่งปัจจุบันนี้เป็นแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทของเวทีลุมพินีนี่ครูออสภูมิพิชัยรัตนวิสิทธิ์หัวหน้าคณะของฝ่ายแดง เมื่อก่อนนั้นเป็นครูประชาบาลตอนนี้เป็นหัวหน้าคณะนักมวยเต็มตัวเลยครับยกที่ 1 และ 2 รวมกัน แสนไกลฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งที่เป็นการชกนอกรอบพิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์ แสนไกลนั้นเคยเป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทมา 2 สมัยโดยที่สมัยที่ 2 นั้น เสียแชมป์ให้กับฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ชกถึง 121 ปอนด์ที่ผ่านๆมานะเอาแล้วครับวางแข้งขวา ที่ผ่านๆมานั้นชก 117 ปอนด์ 119 ปอนด์ 118 ปอนด์นี่แสนไกลไม่ชนะดีที่สุดคือแค่เสมอ ยกที่ 2 แล้ว ตอนนี้นี่ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะนะครับแสนไกลน้ำหนักมากแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนั้นเป็นมวยสูงยาวโดนกินเปล่าด้วยแข้งขวาไปทีหนึ่งเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งนี่มวยบู๊เข่าดุ จิ้มฮุกขวาไปทีหนึ่งแม่มีเสยอัปคัตหมัดก็ใช้ได้นะครับเพชรน้ำหนึ่งสูงยาววางแข้งขวาโอ้ยก้มหลบลูกนี้ มาเอาครับจิ้มหมัด ยกที่ 2นี่ก็ชวนออกอาวุธแรงๆกันเลย 3 ครั้งแล้วครับไม่จำเป็นต้องดูเชิงให้มากก้มหลบฮุกซ้ายวางแข้งขวา หลบไม่พ้นเพชรน้ำหนึ่ง แสนไกลดีฮุกซ้ายเตะขวาสวย กรรมการผู้ห้าบนเวทีได้แก่อุดมดีกระจ่างถีบซ้าย เพชรน้ำหนึ่งนี่มวยพันดุครับเอาครับล็อกแล้วขึ้นเข่ายังไม่ถนัดแสนไกลต้องอ้าวโดนเกี่ยวล่าง ระวังบนโดนเกี่ยวล่างหงายหลังหมดยกที่ 2 พอดี ดูภาพช้าครับ ฮุกซ้ายแล้วก็วางแข้งขวาของแสนไกลโดนที่แถวหัวไหล่ เพชรน้ำหนึ่งจะก้มหลบไม่พ้น คุณวิชิตปรายนันท์ครับบอกว่าบอกเพชรน้ำหนึ่งก็ให้ชวนออกอาวุธให้มากๆแล้วก็คอยโต้ตลอด ยกแรกแสนไกลต่อ 3-2 หมดยกที่ 2 แสนไกลต่อห่าวไปเป็น 5-3 ยกที่ 3 แสนไกลไฟที่ 4 จะล้างตาได้หรือไม่เพชรน้ำหนึ่งเดิน แสนไกลนั้นเสียเปรียบช่วงแต่ได้เปรียบส่วนหนาโดนฮุกขวาแล้ว แม่เพชรน้ำหนึ่งนี่เดินทื่อเข้าไปเลย มีทั้งหมัดนำมีทั้งแข้งนำโดนถีบ แสนไกลต้องคอยยกแขนบังเอาไว้ไม่ให้เพชรน้ำหนึ่งนั้น เข้ามาคว้าคอแลกแข้งคนละทีแข้งขวา วางแข้งแม่ วางแข้งขวายาวๆดีครับเพชรน้ำหนึ่งฮุกขวาแสนไกลถีบ คอยถีบแล้วก็คอยแม่มีหมัดจิ้มเหมือนกันฮุกขวา แม่แลกหมัดกันน่ากลัว เดินแทงเข่า ยาวกว่าครับเพชรน้ำหนึ่งต้องเดินมีอาวุธนำ จะไปล็อกเฉยๆล็อกดื้อๆนั้นไม่ได้อาจจะโดนหมัดหล่นได้เหมือนกัน แสนไกลยกแขนโดนวางแข้ง ระวังบนก็โดนล่าง แสนไกลถีบซ้ายวางแข้งขวายังไม่ถนัดดึงหลบดึงหลบวางแข้งแม่เพชรน้ำหนึ่งนี่โต้ตลอด มีทั้งล่างมีทั้งบนมีทั้งหมัด แสนไกลเหนื่อยโอ้ยโดนฮุกขวาหน้าสะบัด ถีบ คอยถีบคอยติดเบรกเอาไว้โดนฮุกขวา จิ้มยับ เอาละครับแทงเข่าซ้ายแล้ว ต้องระวังครับแทงเข่าต่ำไปนิดนึงแต่ว่าก็รู้ตัวขอโทษกันเองวางแข้งขวาแล้ว แม่แข้งขวาของแสนไกลวางแล้วต้องชักกลับเร็วๆด้วยอาจจะโดนจับโดนทุ่มได้วางแข้งขวาเหมือนกันเพชรน้ำหนึ่ง จิ้มแทงเข่าโอ้เข่าแหลมจริงๆครับเข่าซ้ายเข่าหน้าวางแข้งซ้ายวางแข้งขวาไม่เข้า แสนไกลถอยคอยโต้โดน แม่ฮุกขวาก็แม่นเพชรน้ำหนึ่ง แสนไกลโต้ โต้โดยแข้งอ้าวครับแสนไกลไม่ถอยมากแล้ว ยกแขนบังเอาไว้ วางแข้งวางแข้งแม่เอาละครับเสียหลักโดนกินเปล่าไป 2-3 ทีทั้งหมัดทั้งแข้งเพชรน้ำหนึ่งโดน เดินเข้ามาอีกจิ้มเข่า แม่ลูกจิ้มเข่ายาวๆนี่สวยนะครับเพชรน้ำหนึ่งแสนไกลถอยคอยเบรกคอยบึงดึงหลบ ต้องดึงหลบรับมากๆไม่ได้อาจจะหมดแรงโดยไม่รู้ตัว วางแข้งแม่ดูว่าจะเอาครับโดนฮุกขวาจิ้มหมัดขวาอีกทีหนึ่งโต้ด้วยหมัดเหมือนกันดึงหลบ แม่อาวุธทันกัน วางแข้งแสนไกลจับแล้วต้องปล่อย แม่หมัดของเพชรน้ำหนึ่งนี่ใช้ได้ วางแข้งซ้ายเบาๆยืนยับ วางแข้งโดนโต้แล้ว โต้อีกทีหนึ่ง แสนไกลก็เตะได้ทั้งซ้ายขวา คอยค้ำๆคอยยันๆเอาไว้ จิ้มหมัดวางแข้งหมัดกับแข้งแรกการเอาครับแทงเข่าสวน แม่เป็นมวยคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นี้หมดยกที่3แม่แลกอาวุธกันคู่ขี้ชมภาพช้าครับ เพชรน้ำหนึ่งเดินจิ้มหมัด แสนไกลก็จืนยับจะวางแข้งวางไม่ถนัดเพราะว่าเพชรน้ำหนึ่งนั้นเดินเข้าใกล้จิ้มเข่าโอ้ยเข่าซ้ายตรงนี้ต่ำไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรจิ้มหมัดขวา แสนไกลก็โดนเพชรน้ำหนึ่งก็โดนเหมือนกันจิ้มหมัดวางแข้ง แสนไกลก็มีโต้ตลอดมีทั้งเข่ามีทั้งแข้ง แม่เพชรน้ำหนึ่งนี่เดินดีจริงๆเดินเข้าใกล้บีบให้แสนไกลนั้นออกอาวุธไม่ถนัด แม่เจเชนมาบอกคุณวิชิตบอกใกล้ บอกเพชรน้ำหนึ่งว่าเดินให้ติดเดินให้ใกล้ เดินให้ใกล้แล้วต้องวางแข้งด้วยส่วนครูออสบอกว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วต่อยเลยแล้ววางแข้งตาม หมดยกที่3นี่สถานการณ์กลับมาเสมอเพชรน้ำหนึ่ง ยกที่4ครับชมกันต่อ3ยกยังคู่ขี้ ไฟที่4จะออกมาในรูปไหน แสนไกลจะเอาชนะได้บ้างหรือเปล่าเพชรน้ำหนึ่งเดินเหมือนเดิมวางแข้งเอาครับเอาหมุน360องศากระเด็นแต่ว่ากระเด็นเสร็จแล้วเดินต่อ เพชรน้ำหนึ่งนี่ไม่สนใจแรงสิ้นเดินอย่างเดียวแล้วก็เจเชนกับคุณวิชิตบอกว่าให้เดินใกล้เดินใกล้แล้วต้อง วางแข้งออกอาวุธด้วยโอ้ยโดนตบฮุกซ้ายวางแข้ง แม่ออกอาวุธกินแรงครับมวยคู่นี้ จิ้มหมัดโดนหมัดเหมือนกันเอาครับแม่มีหลายหมัดเพชรน้ำหนึ่ง แสนไกลก็คอย จะโต้ด้วยหมัดอย่างที่ครูออสบอก เอาครับวางแข้งโต้ด้วยแข้ง เพชรน้ำหนึ่งเดินจิ้มหมัดไม่โดนวางแข้งขวาสวยมากแสนไกลถีบยันเอาไว้ ถีบแล้วก็ถอยโอ้ยโดนแข้งเหมือนกันเอาครับโต้คืนแข้งขวาแล้วก็ถีบ ยังคู่ขี้กันนะครับ3ยกโอ้กระชากขึ้นเข่าสวยมากเพชรน้ำหนึ่งจิ้มหมัด อาวุธนี่แรงล้วนๆนะครับของเพชรน้ำหนึ่งนี่ออกอาวุธเบาๆไม่เป็นเอาละครับ ข้างในเป็นยังไงข้างใน เพชรน้ำหนึ่งนั้นเข่าแข็งแรงแต่ว่าแสนไกลก็เหลี่ยมดีผลักออกไป วางแข้งวางแข้งนำทางเบาๆแสนไกลโดนวางคืนแต่ว่าไม่เข้า วางอีกทีหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งนี่เตะซ้ายดีนะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ดีวางแข้งขวาแล้วโดนคืนทีหนึ่ง วางแข้งขวาแสนไกลโดนหมัด วางแข้งแล้วต้องระวังตัวนะครับโดนหมัดสวนหมัดบวกของเพชรน้ำหนึ่งได้ เอาละครับแสนไกลถอย ชักจะคุมแล้วโดนบี้มากๆนี่ชักแผ่วๆเหมือนกันต้องถอยออกมาตั้งหลัก น้ำหนึ่งจิ้มหมัดเอาละครับซ้ายขวามีหมด วางแข้งเอาครับหมัดกับแข้งบวกกันคืน ไม่โดนแสนไกล เพชรน้ำหนึ่งนี่เดินอย่างเดียวแม่มวยที่ซ้อมไม่ดีหัวใจไม่ถึงร้อยนี่เจอกับเพชรน้ำหนึ่งนี่ เหี่ยวง่ายๆวางแข้ง แสนไกล ยังทำอะไรไม่ได้ถอยมา เพชรน้ำหนึ่งวางแข้ง แข็งแกร่งกว่าครับเพชรน้ำหนึ่งสดกว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงการผ่านมวยนั้นอยู่ที่แสนไกล แสนไกลถอยจะแทงเข่าไม่ถนัดผลักออกไป เพชรน้ำหนึ่งเดินจิ้มหมัดเอาละครับขึ้นเข่าแล้วแต่ว่าเตะหลุด แสนไกลนี่จะรับมากไม่ได้ต้อง บังต้องดึงหลบบ้างวางแข้งไม่ถึงเอาละครับแสนไกลผลัก เพชรน้ำหนึ่งจะออกอาวุธรุ่มร่ามก็ไม่ได้จะเสียรูป แสนไกลบังโต้คืน โต้ด้วยแข้งซ้าย เพชรน้ำหนึ่งจิ้มหมัดหมดยกที่สี่ ว่ายกนี้เพชรน้ำหนึ่งเดินแต่ว่า ออกอาวุธไม่ค่อยชัดเจนโดนแข้งครับภาพช้าแข้งขวาของแสนไกล แสนไกลนี่ชกสไตล์ตั้งรับได้ดีนะครับโดนตรงนี้โดนเต็มๆแต่ว่าก็เอาคืนได้ แล้วก็ถีบไม่ให้เข้าใกล้ไม่ให้เพชรน้ำหนึ่งเข้ามาอยู่ระยะใกล้ๆยกบางขึ้นเข่าไม่โดน จิ้มหมัดแสนไกลจับขาแล้วโต้คืนลูกนี้ทั้งขวาซ้าย เพชรน้ำหนึ่งก็เสียรูปไป วิชิตบอกว่าให้ต่อยแล้ววางแข้งซ้ายตามต่อยแล้วแทง ครูออสบอกว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วต่อยแล้ววางแข้งตามเหมือนกันเอาครับใครจะต่อยใครจะวางแข้งได้แม่นกว่ากันหมดยกที่4นี่สถานการณ์ของแสนไกลกลับมาต่อ2-1ยกสุดท้ายครับชิงดำมวยคู่ล้างตานี่เป็นไฟที่4แล้วชิงดำ แสนไกลหรือเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งเดินตลอดวางแข้งแม่แสนไกลวางแข้งแล้วต้องสปริงตัวถอยออกไปนะครับไม่แลกไม่ปะทะด้วยแล้วตอนนี้ วางแข้งไม่เข้าหนึ่งเดินเข้าใกล้ ต้องเดินให้ใกล้เพื่อจะแทงเข่าหรือว่า ล็อกปล้ำเข่า ยังแข็งแรงดีโดนผลักกระเด็นออกไปเป็นหนึ่งยังแข็งแรง แสนไกล ถอย คอยคุมโอ้ยโดนแข้งซ้ายตรงนี้เต็มเต็ม เพชรน้ำหนึ่งขยับจะวางแข้งแสนไกลค้ำเอาไว้วางแข้งขวาเพชรน้ำหนึ่ง แสนไกลโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกัน เอาครับยังก้ำกึ่งกันอยู่โดนยิงหมัดไปทีหนึ่งแสนไกลโต้ โดนแข้งซ้ายโต้คืนแสนไกลต้องไม่ให้เสียเปรียบครับสี่ยกนั้นได้เปรียบอยู่นิดหน่อยยกนี้อย่างน้อยๆต้องเจ้าเอาไว้โอ้ยแทงเข่าสวยมาก เพชรน้ำหนึ่งเดินเร็วจิ้มหมัดโอ้ยหมัดทั้งลำตัวทั้งใบหน้าแต่ว่าแสนไกลก็โต้โอ้ยแสนไกล จิ้มหมัดวางแข้งขวาค้ำแล้ววางแข้ง เตะไม่เอาแรงครับเอารูปอย่างเดียวตอนนี้ จิ้มเข่าเพชรน้ำหนึ่งไม่สนแล้วเดินแล้วก็วางแข้ง แม่แข็งแรงกว่านะครับโอ้ยจิ้มหมัดสวยมาก ดูครับคุณพิชิตบอกให้เดินจิ้มหมัดไป แม่เพชรน้ำหนึ่งนี่ นึกจะทำอะไรนี่ทำได้หมดครับทั้งจิ้มหมัดวางแข้ง แสนไกลถอย หมุนวนออกข้างหมุนวนออกข้างแต่ว่า เพชรน้ำหนึ่งก็ไม่สนเดินวางแข้ง วางแข้งซ้ายมีทั้งซ้ายทั้งขวาอ้าวครับโดนคืน แสนไกลนี่นานๆคืนสักทีนึงแต่ว่าคืนแล้วเห็นชัด ยกสุดท้ายชิงดำยังดูไม่ออก แสนไกลถอยตั้งรับเอาไว้ โต้ได้หรือเปล่าอ้าวโดนจิ้มหมัดวางแข้ง เพชรน้ำหนึ่งก็ ยังไม่ชัดครับยกนี้ยังเจ้าๆกันอยู่โอ้ยโดนคืน เอาครับ ใครพลาดไม่ได้เด็ดขาด ปลายยกสุดท้ายแล้ว เป็นหนึ่งเดินแสนไกล โดนแข้งขวาเอาครับคืนมา เป็นหนึ่งหันไปดูพี่ชำเลืองพี่เลี้ยงแต่ว่ายังเดินอยู่จิ้มหมัดวางแข้งซ้ายสวยเอาครับแสนไกลโดนลูกนี้เตะคืนแล้วหลุด ใครพลาดแข้งเดียวใครพลาดอาวุธอย่างเดียวนี่มีสิทธิ์แพ้ คู่ขี้จริงๆครับอ้าวครับตอนนี้คุณตีบ้านมือคุณเจเชนบอกมือไม่ให้เพชรหนึ่งเข้าแล้วหมดยกสุดท้าย คู่ขี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ชมภาพช้ายกสุดท้ายครับเพชรน้ำหนึ่งเดินแต่ว่าแสนไกลก็โต้ตลอดหมดยกสุดท้ายนี่ราคาเสมอไหนเสมอกัน ยกสุดท้ายก็แลกกันคู่ขี้แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนั้นเป็นฝ่ายเดิน อยู่ที่กรรมการครับกรรมการอุดมดีกระจ่างหันไปทางไหน เสมอครับชูมือทั้งคู่ เสมอกัน